บริษัท Ocean Fort ยินดีนำเสนอ เก้า อันดับอาหารไทยจานเด็ดที่คุณต้องลองในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นที่รู้กันนะคะว่าอาหารไทยนั้นโด่งดังไปไกลทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ จัดจ้านครบรส เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ ที่เป็นเมนูยอดนิยมถูกใจชาวต่างชาติ จะมีเมนูไหนกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ โดยที่คลิปนี้ถูกจัดอันดับโดย Top Travel Food อันดับที่ เก้า หมูแดดเดียว ดูเหมือนจะเป็นเมนูเบสิกง่ายๆ แต่ความกรอบนอกนุ่มในของหมูแดดเดียวก็ทำให้หลายๆคนติดใจค่ะ อันดับที่ แปด ข้าวเหนียวมะม่วง เป็นเมนูของหวานที่มีให้กินตลอดทั้งปี รสชาติหวานมันอร่อย จนน้องมิลลิต้องเอาขึ้นไปกินบนเวทีโคเชล่าที่อเมริกาเลยค่ะ อันดับที่ เจ็ด แกงมัสมั่น อีกหนึ่งเมนูที่ถูกจัดอันดับให้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกมาแล้ว ด้วยเครื่องแกงและรสชาติที่หอมหวานมัน จึงทำให้ถูกใจชาวต่างชาติอย่างมาก อันดับที่ หก ลาบ เมนูเด็ดถูกใจใครหลายคน อีกทั้งเจ้าของบทความยังแนะนำด้วยนะคะ ว่าลาบอีสานและลาบเหนือ มีรสชาติที่คล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว อยากรู้ว่าต่างกันยังไงต้องไปลองกันนะคะ อันดับที่ ห้า ผัดไทย ยกให้เป็นเมนูที่มาไทยแล้วต้องได้ทาน รสชาติกลมกล่อมเป็นเอกลักษณ์ของไทยเรา คนไทยเองก็ถูกใจมากๆเช่นกันค่ะ อันดับที่ สี่ ข้าวซอย รสชาติโดดเด่น กินง่าย หอมมัน เป็นอาหารจานหลักที่เราต้องไปชิมทุกครั้งที่ไปเที่ยวเชียงใหม่เลยนะคะ อันดับที่ สาม ต้มยำกุ้ง อาหารขึ้นชื่อของประเทศไทยอีกหนึ่งจาน ไม่ว่าจะชาวต่างชาติหรือชาวไทยก็ชื่นชอบในรสชาติของต้มยำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใสน้ำข้น อร่อยทุกแบบเลยค่ะ อันดับที่ สอง ผัดกระเพรา เป็นเมนูง่ายๆที่กำลังฮิต ติดใจชาวต่างชาติทุกเพศทุกวัยค่ะ อันดับที่ หนึ่ง ส้มตำ โดยส่วนใหญ่แล้วชาวต่างชาติที่มาก็จะเริ่มด้วยการทานตำไทย ด้วยความที่อร่อยครบรส หาซื้อกินง่ายราคาไม่แพง จึงทำให้ชาวต่างชาติชื่นชอบเป็นอย่างมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ